จัดนักเรียน ห้า คนนะคะ ให้นั่งเรียงกันรอบโต๊ะกลมเนี่ยจะจัดได้ทั้งหมดกี่วิธีอ่ะเดี๋ยวครูนุ๊กขอวาดรูปนักเรียนก่อนเนาะที่นั่งเรียงกันนะคะอ่ะก็จะมีคนที่หนึ่งคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ แล้วก็คนที่ห้า อันนี้ก็คือนั่งเรียงกันนะเป็นวงกลมนะคะ นั่งรอบโต๊ะกลมเนาะทีนี้เขาถามว่าไอ้ห้าคนนี้นะจะนั่งเรียงกันสลับไปสลับมาเนี่ยได้ทั้งหมดกี่วิธีหรือกี่แบบนั่นเอง ถ้าสมมติว่าเราไปทำวิธีตรงๆเนาะก็อาจจะเสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้สามารถใช้สูตรได้ สูตรนะคะก็คือ n ลบหนึ่งแล้วก็แฟกแบบนี้ แต่ลืมนะคะว่าจะใช้สูตรนี้ได้ก็คือคนที่เราจัดเนี่ยจะต้องนั่งเป็นวงกลมเท่านั้นนะ ทีนี้ n นะคะ n คืออะไร n ก็คือจำนวนนักเรียนหรือจำนวนคนที่เราจัดนั่นแหละ มีกี่คนคะ มีห้าคนใช่ไหมอ่ะตรงนี้ก็คือแทนเลขห้าได้เลย แล้วก็ลบหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเติมแฟกแบบนี้ด้วยห้าลบหนึ่งเนาะก็จะเหลือสี่อ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะคะก็คือสี่แฟกนั่นเอง แล้วสี่แฟกตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ วิธีการทำนะคะก็คือเราจะเอาตั้งแต่เลขสี่นะคูณไล่ลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงเลขหนึ่งแบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะคะก็คือจะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ แบบหรือ ยี่สิบสี่ วิธีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะเราสามารถสลับเด็กห้าคนตรงนี้นั่งสลับไปสลับมาเนี่ยได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ วิธีนั่นเองนะคะ ก็คือตอบข้ององูได้เลยค่ะ